เมื่อเธอค้นพบในสิ่งที่เธอรัก และอยากจะทำตามความฝันของเธอ แต่เธอกลับต้องมาเจออุปสรรคมากมาย รวมถึงความไม่เห็นด้วยของแม่ตัวเอง เธอจะผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปได้อย่างไร สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง Ice Princess แต่ก่อนที่จะไปรับชมการสปอย แอดก็ขอฝากกดติดตามช่อง JJ Channel ไว้ด้วยนะคะ ใครที่กดติดตามให้แล้วขอบคุณมากๆเลยค่ะ เริ่มเรื่องมาเราจะได้เจอกับเด็กสาวที่มีชื่อว่า Crazy เธอเป็นเด็กที่เรียนดีออกจะเนิร์ดๆหน่อย เธอได้เข้ามาคุยกับอาจารย์ ซึ่งอาจารย์จะให้เธอสอบชิงทุน แต่เธอต้องไปทำวิจัยโครงการฟิสิกส์พิเศษอะไรสักอย่างที่มันแปลกใหม่และเป็นตัวของเธอเอง เธอได้เอาเรื่องนี้มาปรึกษาแม่ เพราะเธอไม่รู้จะทำโครงการอะไรที่เกี่ยวกับฟิสิกส์และมันเป็นตัวของเธอเอง ซึ่งแม่ของเครซี่จะเป็นผู้หญิงที่มีวิชาการสูง และพยายามชี้แนะแนวทางให้กับชีวิตลูกอยู่เสมอ ต่อมาเธอได้มานั่งดูการแข่งขันไอซ์สเก็ตกับเพื่อนสาว มันเป็นกีฬาที่เธอชื่นชอบมาก จนเธอได้เห็นการหมุนตัวของนักกีฬา และเธอก็นึกขึ้นได้ว่ามันต้องมีสูตรในการเคลื่อนไหวในทางฟิสิกส์แน่ๆ เธอจึงตัดสินใจที่จะทำการวิจัยเรื่องนี้ จากนั้นเธอก็ได้มาที่ลานสเก็ต เพื่อที่จะมาดูท่วงท่าลีลาต่างๆ ของนักแข่งขันไอซ์สเก็ต และในเหล่านักกีฬาแข่งขันไอซ์สเก็ตก็มีสาว popular ที่ชื่อว่าเจนอยู่ด้วย เธอได้พยายามถ่ายวิดีโอเพื่อวิเคราะห์ท่าทางการเคลื่อนไหว และเอาไปคำนวณสูตรทางฟิสิกส์ถึงความเป็นไปได้ แต่ทันใดนั้นทีน่าเจ้าของลานสเก็ต ซึ่งเธอเป็นแม่ของเจน ก็ได้เข้ามาห้ามเธอไม่ให้เธอถ่ายวิดีโอ และเขาก็คิดว่าเครซี่มาถ่ายวิดีโอเอาไปให้ฝ่ายตรงข้ามดู เธอจึงจะแจ้งตำรวจ แต่เครซี่ได้พยายามอธิบายว่าเธอเป็นแค่นักเรียน และได้โชว์บัตรประจำตัวนักเรียนและสมุดโน้ตให้ดู ทางด้านทีน่าก็เข้าใจ แต่เธอบอกว่าเครซี่ต้องไปขออนุญาตจากผู้ปกครองของนักกีฬาในการถ่ายวิดีโอครั้งนี้ด้วย ซึ่งพวกเขาก็อาจจะไม่อนุญาตให้เธอถ่ายวิดีโอ เธอจึงได้มาขออนุญาตจากผู้ปกครองของนักกีฬาทั้งหลาย และก็พยายามอธิบายและส่งเอกสารหลักฐานให้กับผู้ปกครองทุกคนดู และพวกเขาก็อนุญาตให้เธอถ่ายได้ ในขณะที่เธอกำลังถ่ายวิดีโออยู่นั้น แฟนของเจนก็ได้เดินเข้ามาหาเจน แต่เมื่อทางทีน่าเห็น เธอจึงได้เรียกเจนกลับมาซ้อม ซึ่งเจนก็ขอพัก แต่ทีน่าไม่ให้พัก และก็ดูเหมือนว่าเจนจะรู้สึกเบื่อหน่ายที่โดนแม่บังคับแบบนี้ หลังจากนั้นเครซี่ก็ได้มาคำนวณสูตรฟิสิกส์เกี่ยวกับท่วงท่าต่างๆ และได้เอามาปรึกษาเพื่อน แต่เพื่อนก็ยังไม่เข้าใจและรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ได้เป็นการทำวิจัยแบบพิเศษที่เป็นตัวของเธอเอง เพื่อนจึงแนะนำให้เครซี่ลองทดสอบด้วยตัวของเธอเอง ต่อมาเธอได้มาคุยกับทีน่าเรื่องการเรียนไอซ์สเก็ตเบื้องต้น แต่ทางทีน่าบอกว่าการเรียนไอซ์สเก็ตมันมีค่าใช้จ่ายประมาณ 800 เหรียญ ทางด้านเคซี่จึงพยายามหางานพิเศษทำเพื่อเก็บเงินไปเรียนไอซ์สเก็ตให้ได้ และเธอก็ได้มาเรียนสมใจอยาก แต่เธอต้องมาเรียนกับเด็กๆในหลักสูตรเบื้องต้น เมื่อจบคอร์สในวันนี้ เธอได้ลองกระโดดหมุนตามหลักที่เธอเข้าใจ และเธอก็ทำได้ดีสำหรับพื้นฐานเบื้องต้น ในระหว่างที่พนักงานที่ชื่อเท็ดดี้กำลังกวาดลานน้ำแข็งอยู่ ทางด้านเครซี่เลยเข้าไปลองเล่นลานสเก็ตที่เพิ่งกวาดใหม่ๆ ว่ามันเป็นยังไง เท็ดดี้ได้เข้ามาต่อว่าเธอ จนมันทำให้เธอลื่นล้ม และเธอก็ได้คุยกับเท็ดดี้เกี่ยวกับงานวิจัยของเธอ มันทำให้เธอได้รู้ว่าเท็ดดี้เข้าใจเกี่ยวกับกฎของแรงฟิสิกส์เหมือนกัน และเธอก็ได้ขอตัวกลับเพื่อมาทำงานวิจัยของเธอต่อ ในระหว่างนั้นแม่ก็ได้เดินเข้ามา และได้วิจารณ์งานของเธอว่า มันเป็นกีฬาที่ต้องใช้ศิลปะและทักษะสูง แต่แม่ไม่ชอบชุดวาบหวิวที่นักกีฬาใส่เพราะมันดูโป๊ทางด้านเครซี่จึงอธิบายว่ามันช่วยในการเคลื่อนไหวได้สะดวกมากขึ้น แต่แม่ของเธอก็ได้บอกว่าถ้าเห็นลูกเธอใส่ชุดแบบนี้เธอคงจะร้องไห้ ในวันต่อมาเครซี่ได้พาเพื่อนมาช่วยทำคลิปวิดีโอ ในการทำวิจัยสมมุติฐานหลักฟิสิกส์ของการเล่นสเก็ตน้ำแข็ง ในขณะที่เธอกำลังถ่ายคลิปอยู่ เธอก็ได้แสดงท่ากระโดดหมุนในหลักฟิสิกส์ที่เธอคำนวณและสมมุติฐานมา และเธอก็สามารถทำได้ดีมากเลยทีเดียว จนมันทำให้เธอรู้สึกชอบ และรักในการเล่นไอซ์สเก็ตขึ้นมาทันที เธอจึงได้ไปบอกทีน่าว่าเธอต้องการสอบยกระดับในการเล่นไอซ์สเก็ตของเธอ แต่เธอดันไม่มีชุดที่จะใส่เพื่อสอบ ทางด้านทีน่าเลยให้ชุดเก่าของเธอสมัยที่เธอยังเป็นนักแข่งไอซ์สเก็ต ทางด้านเคลซี่ เธอจึงลองสวมชุดที่ทีน่าให้ แต่เธอก็ดูเขินในความสั้นของชุดอยู่เหมือนกัน ในขณะนั้นแม่ของเครซี่ก็ได้มาเคาะประตู เครซี่จึงรีบเอาชุดคลุมมาใส่ปิดไว้ เพราะรู้ว่าแม่คงทำใจไม่ได้แน่ๆ จากนั้นแม่ก็แปลงโฉมเครซี่ให้เป็นสาวที่มีบุคลิกภูมิฐานน่าเชื่อถือ เพื่อที่จะพาเครซี่ไปงานศิษย์เก่าของมหาลัยฮาร์วาร์ด ซึ่งแม่ของเครซี่พยายามที่จะผลักดันและปูทางให้เครซี่เข้ามหาลัยฮาร์วาร์ดเพื่อที่จะเป็นนักวิชาการให้ได้ แต่ในทางกลับกันทางด้านเครซี่เธอเองรักในการเล่นไอซ์สเก็ตมาก หลังจากที่จบงานศิษย์เก่ามหาลัยฮาร์วาร์ดแล้ว เธอได้รีบมาที่การสอบยกระดับในการเล่นไอซ์สเก็ตของเธอ ซึ่งเธอก็ตื่นเต้นมาก และในระหว่างที่เธอกำลังสอบยกระดับ เธอก็ทำมันได้ดีมาก และเธอก็ได้ผ่านการยกระดับที่เป็นระดับ junior ระดับเดียวกับเจนสาว popular ลูกของทีน่า และเครซี่ เธอก็อยากลงแข่งขันระดับเขต แต่ทางด้านทีน่าบอกว่าเธอไม่สามารถแข่งได้ เพราะการแข่งขันของเธอต้องมีโค้ชคนออกแบบท่าที่ฝึกสอนส่วนตัว และรองเท้าที่ต้องเป็นรองเท้าที่สั่งตัด เธอจึงรู้สึกฝันสลายเลยทีเดียว และในตอนนี้ก็เป็นวันเปิดเทอมเทอมสุดท้าย ในขณะที่เธอมาโรงเรียน เธอก็ได้มาเจอกับพวกเจน สาว popular และก็เพื่อนๆที่เป็นนักแข่งขันไอซ์สเก็ต พวกเขาได้ปรบมือให้กับเครซี่ที่เธอสามารถทำ double ได้ เพราะพวกเธอกว่าจะทำได้ก็ฝึกตั้ง 2 ปี พวกเขาเลยคิดว่าคงได้เจอเครซี่ในการแข่งขันแน่ๆ แต่เครซี่ก็ตอบแบบหมดหวังว่าเธอจะไม่ไปฝึกซ้อมอีกแล้ว เพราะเธอไม่มีปัญญาจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆ ทางด้านเจน เธอก็ได้เดินมาคุยกับเครซี่ และได้บอกกับเครซี่ว่าชีวิตของเครซี่โชคดีน่าอิจฉา ที่เครซี่ได้มีเวลาใช้ชีวิตของตัวเอง ได้ดูทีวี มีเวลาเจอเพื่อน อยากกินอะไรก็ได้กิน ซึ่งพวกเธอไม่สามารถทำได้ ต่อมาอาจารย์ได้มาคุยกับเครซี่เรื่องการวิจัยของเธอว่ามันใช้ได้ดีทีเดียว และเธอก็ได้ทุนในครั้งนี้ เธอก็ได้นำเงินที่ได้จากทุนในครั้งนี้มาเรียนไอซ์สเก็ต และเธอก็ได้เจอเท็ดดี้อีกครั้ง ในขณะที่เธอกำลังคุยกับเท็ดดี้ แม่ของเธอก็ได้เดินเข้ามาที่ลานสเก็ต เพื่อจะมาพาเครซี่ไปหาหมอฟันตามนัด ในขณะที่แม่และเครซี่กำลังคุยกันอยู่ ทีน่าก็ได้เดินเข้ามา และบอกว่าเครซี่มีพรสวรรค์ แต่ก็ดูเหมือนว่าแม่ของเครซี่จะไม่ค่อยชอบทีน่าสักเท่าไหร่ จากนั้นเธอได้ขอตัวพาเครซี่ไปหาหมอฟัน ทางด้านเครซี่ เธอได้เอาหลักการคำนวณฟิสิกส์ในการใช้ท่าต่างๆ มาบอกเพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาทำท่านั้นได้ง่ายขึ้น และมันก็ได้ผล ต่อมาทางด้านเจนได้มาขอแม่ไปงานปาร์ตี้ และก็อ้างว่าเธอจะไปงานปาร์ตี้กับเครซี่ ทางด้านแม่ของเจนก็เลยอนุญาต แต่ทางด้านเจนกลับมาชวนเครซี่ไปดูหนัง ซึ่งจริงๆ แล้วเธอจะพาเครซี่ไปงานปาร์ตี้ ซึ่งเธอก็ไม่เคยมางานอะไรแบบนี้เลย และเธอก็ไม่ได้รู้จักใครในงาน จนทางด้านเจนก็ได้แนะนำผู้ชายคนหนึ่งให้กับเครซี่รู้จัก จากนั้นเจนก็ได้ปลีกตัวออกไปหาแฟนของเธอ ทิ้งให้ผู้ชายคนนั้นและเครซี่ยืนคุยกันตามลำพัง ซึ่งเครซี่ที่เป็นสาวเนิร์ดไม่เคยมางานอะไรแบบนี้ เธอก็ได้พูดแต่เรื่องที่เธอรู้ อย่างเรื่องกฎของแรงโน้มถ่วง และเรื่องการคำนวณฟิสิกส์ของเธอ จนทำให้ผู้ชายคนนี้ได้ขอตัวเดินหนีไป และเธอก็ได้มาเจอกับเท็ดดี้ในงานปาร์ตี้ด้วย ในระหว่างที่คุยกับเท็ดดี้ เครซี่ก็เพิ่งรู้ว่าเท็ดดี้เป็นลูกของทีน่าและเป็นพี่ชายของเจนสาว popular นั่นเอง และหลังจากนั้นก็ดูเหมือนว่าชีวิตของเครซี่ก็จะวุ่นวายพอสมควร เพราะเธอทั้งซ้อมไอซ์สเก็ตไปทำงานพาร์ทไทม์และก็เรียนไปด้วย จนมันทำให้เกรดของเธอตก และแม่ก็ได้รู้เรื่องเกรดของเธอ แม่ก็เลยมาบ่นกับเครซี่เรื่องเกรด จนมันทำให้เธอหงุดหงิดที่แม่คาดหวังอะไรกับเธอขนาดนี้ เธอจึงจะเดินหนีจากแม่ไป แต่แม่ได้รั้งเธอไว้และกระเป๋าของเธอก็ร่วงลงมา มันทำให้แม่เห็นชุดวาบหวิวที่เธอเอาไว้ใส่ตอนแข่งยกระดับ มันทำให้แม่ของเธอเครียดมาก เขาสองคนจึงได้มานั่งคุยกันที่โต๊ะอาหารถึงเรื่องนี้ และเครซี่ก็บอกกับแม่ว่า เธออยากแข่งไอซ์สเก็ตระดับเขต แต่แม่ไม่เห็นด้วย เพราะการเป็นนักกีฬาไอซ์สเก็ตมันไม่รุ่ง และใช้เวลานานในการพิสูจน์ตัวเอง ซึ่งถ้าเป็นนักวิชาการชีวิตเธอจะรุ่งกว่านี้ แต่ในวันต่อมาทางด้านเครซี่ได้แอบหนีแม่ออกไปเพื่อที่จะไปแข่งไอซ์สเก็ต และทางด้านเจนได้มาบอกกับเครซี่ว่า เธอต้องทำคะแนนให้ได้1 ใน 3 เท่านั้น ถึงจะพ้นรอบรอง ก่อนที่จะลงแข่งขัน ทางด้านเจนได้มาแปลงโฉมให้กับเครซี่เพื่อสร้างความมั่นใจให้เธอขึ้นมาอีก ในช่วงการแข่งขัน คนอื่นเขาก็มีคนมาเชียร์ แต่ทางด้านเครซี่เธอมาแข่งโดยที่ไม่มีโค้ชส่วนตัว และเธอก็เป็นนักไอซ์สเก็ตหน้าใหม่ที่ไม่มีใครรู้จัก เมื่อถึงคิวของเธอ เธอก็ทำมันได้ดี ถึงแม้จะมีการสะดุดเล็กน้อย เพราะรองเท้าของเธอมันเก่า เมื่อใบประกาศผลออกมา ทางด้านเจนได้อันดับ 4 ส่วนทางด้านเครซี่ได้อันดับ 5 ซึ่งเจนก็มายินดีกับเครซี่ด้วยที่ได้อันดับ 5 แต่เครซี่เธอก็ยังคิดว่ามันไม่เพียงพอที่จะไประดับภาค แต่ทางด้านเจนได้บอกกับเครซี่ว่า ถ้าคืนนี้เครซี่ไม่ได้ทำอะไรผิดพลาด เครซี่ก็อาจจะมีโอกาสได้ไประดับภาค และในระหว่างนั้นทางด้านทีน่าก็ได้ยินที่เจนกับเครซี่คุยกัน ทีน่าจึงเข้ามาคุยกับเครซี่เรื่องรองเท้าที่มันดูเก่า ทางด้านทีน่าจึงพาเครซี่ไปซื้อรองเท้าสเก็ตคู่ใหม่ มาทำให้เครซี่ดีใจ และก็ขอบคุณทีน่าไป แต่ในระหว่างที่เครซี่กำลังแข่งขัน เธอได้ทำพลาดในการแข่งขัน จนมันทำให้เธอไม่ได้ไประดับภาค เพียงแต่ติดสำรองเท่านั้น แต่ทางด้านเจนติดอันดับได้ไประดับภาค ในระหว่างที่เครซี่เดินเข้ามาที่ห้องพักนักกีฬา เธอได้ถอดรองเท้าออกมา จนทำให้เห็นเท้าของเครซี่ที่มีแผลถลอกเลือดออก เพราะแบบนี้มันเลยทำให้เครซี่ทำพลาดในช่วงการแข่งขัน แต่มีนักกีฬาสเก็ตคนหนึ่งได้บอกกับเครซี่ว่า ไม่มีใครใส่รองเท้าใหม่มาแข่งขันหรอก มันต้องใส่รองเท้าฝึกซ้อมประมาณ 10 กว่าวัน มันถึงจะเข้าที่ เรื่องนี้ใครๆก็รู้ แต่เครซี่ได้บอกว่าทีน่าไม่ได้บอกเธอเรื่องนี้ นักกีฬาไอซ์สเก็ตคนนี้จึงได้บอกว่า ก็เพราะเครซี่นั่นแหละ เกือบทำให้เจนไม่ได้ไประดับภาค มันทำให้เครซี่รู้ว่าทีน่าต้องการให้เธอทำพลาด เพื่อที่อันดับของเธอจะได้ไม่แซงเจน เพราะมันต่างกันแค่1อันดับเท่านั้น เครซี่เลยเดินออกมาโวยวายใส่ทีน่า ส่วนทางด้านเจนก็ได้บอกว่าเธอไม่รู้เรื่องนี้ แต่เครซี่ไม่เชื่อพวกเธอ จึงได้โวยวายใส่ทั้ง3คนและได้เดินหนีไป เธอได้โทรมาหาแม่เพื่อให้แม่มารับเธอที่ลานสเก็ต เมื่อแม่ของเธอมารับ แม่ของเธอก็ได้ตรงดิ่งเข้าไปต่อว่าทีน่าที่ทำให้ลูกเธอเจ็บ ในขณะที่เธอมาโรงเรียน ทางด้านเจนได้เดินมาบอกกับเครซี่ว่าเธอไม่ได้รู้เรื่องรองเท้าเลย แต่เครซี่ก็ยังโกรธและได้เดินหนีไป และทางด้านทีน่าก็ได้มาตามเจนเพื่อไปฝึกซ้อม แต่เจนได้บอกกับแม่ตัวเองว่า เธอไม่อยากซ้อม เธออยากหยุด และได้บอกว่าแม่ไม่เข้าใจว่าเธอต้องการอะไร และเจนก็ยังได้ตำหนิแม่เรื่องที่แม่ซื้อรองเท้าใหม่ให้กับเครซี่ จนทำให้เครซี่พลาดการแข่งขันระดับภาค หลังจากที่แม่ของเจนเดินออกไป ทางด้านเครซี่ก็ได้เดินเข้ามาคุยกับเจน เพราะเธอได้ยินทุกอย่างที่เจนกับแม่คุยกัน และทางด้านเจนก็ได้บอกกับเครซี่ให้ไปแข่งระดับภาคแทนเธอ เพราะเธอขอสละสิทธิ์ และเครซี่คะแนนรองจากเธอ แต่เครซี่ได้ปฏิเสธ เพราะเธอต้องไปสอบสัมภาษณ์ที่ฮาร์วาร์ด ในระหว่างที่เธอกำลังสอบสัมภาษณ์ และได้อธิบายเกี่ยวกับทฤษฎีทางฟิสิกส์ของเธอ เธอก็ได้มองไปเห็นคลิปที่เพื่อนเธอถ่ายไว้ให้ ตอนที่เธอเพิ่งเริ่มทำการวิจัยครั้งแรก เธอจึงได้ปฏิเสธที่จะไม่เข้ามหาลัยฮาร์วาร์ด เพราะเธอต้องการไปทำตามความฝันของเธอ เมื่อกลับมาที่รถ แม่ของเธอได้บอกกับเธอว่า เธอกำลังทิ้งฝันของตัวเอง แต่เครซี่ได้บอกกับแม่ว่า เธอไม่ได้ทิ้งฝันของตัวเอง เธอทิ้งฝันของแม่ และเธอกำลังจะเดินไปตามความฝันของเธอ ต่อมาเธอได้มาซ้อมสเก็ตตรงลานน้ำแข็งแถวบ้าน ซึ่งมันเป็นอุปสรรคต่อการซ้อมของเธอมาก เพราะพื้นผิวน้ำแข็งจากธรรมชาติมันขรุขระไม่เหมือนในลานสเก็ต แต่ทันใดนั้นเท็ดดี้ก็ได้มาพร้อมกับรถกวาดลานน้ำแข็ง และเขาก็ได้เนรมิตลานน้ำแข็งแถวนั้นให้เหมือนกับลานสเก็ตที่มีพื้นผิวเรียบไม่ขรุขระ ทางด้านเครซี่เลยได้ทำการซ้อมใหม่อีกครั้ง แต่ทางด้านเท็ดดี้ได้แนะนำกับเครซี่ว่า เธอจะชนะคนเดียวไม่ได้ เธอต้องมีคนช่วย ตัดภาพมาที่ทีน่าแม่ของเจน ตอนนี้เครซี่ได้มาหาทีน่าและได้ถามกับทีน่าว่า ตอนที่ทีน่าแข่งไอซ์สเก็ตทำไมเธอถึงไม่ชนะ ทีน่าได้เล่าว่าในขณะที่เธอกำลังวอร์มอยู่นั้น เธอได้ไปชนกับนักสเก็ตคนหนึ่งและเขาก็บาดเจ็บ เธอเลยถูกทำโทษให้พักการแข่งขัน แต่เครซี่ได้ขอให้ทีน่าเป็นโค้ชให้กับเธอ เพราะเธออยากจะลงแข่งขันระดับภาค แต่ทีน่าปฏิเสธ เพราะคิดว่าเครซี่ยังมีฝีมือไม่พอ แต่เครซี่พยายามอธิบายเหตุผลว่าเธอจะซ้อมอย่างหนัก และให้หนักกว่าทุกคนที่ทีน่าเคยฝึกมา และตอนนี้เธอได้ปฏิเสธมหาลัยฮาร์วาร์ดไปแล้ว เพราะเธออยากทำตามความฝันของเธอ เธออยากรู้ว่าเธอจะไปได้ถึงไหน แต่ถ้าเธอพลาด เธอก็พลาดด้วยตัวของเธอเอง เมื่อได้ฟังแบบนี้ ทางด้านทีน่าเลยตอบตกลงที่จะเป็นโค้ชให้กับเธอ ทางด้านเครซี่ได้มาบอกกับแม่เรื่องนี้ และได้มาขอให้แม่ไปดูเธอแข่ง แต่แม่ปฏิเสธไม่ยอมไป เธอจึงรู้สึกเสียใจ เมื่อถึงวันแข่ง นักกีฬาคนอื่น เขามีคนมาร่วมเชียร์เป็นกำลังใจ แต่ส่วนเครซี่ เธอก็มีโค้ชทีน่าเพื่อนของเธอและก็เจนมาร่วมเป็นกำลังใจ แต่นั่นมันก็ไม่มากพอสำหรับเธอ เธออยากให้แม่ของเธอมาเชียร์เธอในวันนี้ด้วย เธอพยายามที่จะโทรหาแม่ ขอแค่ได้ยินเสียงแม่ก็พอ แต่สุดท้ายก็ไม่มีคนรับสาย ในระหว่างที่เธอแข่งขันอยู่นั้น ในช่วงแรกเธอทำได้ไม่ดีนัก และในระหว่างการแข่งขัน เธอได้เหลือบไปเห็นแม่ของเธอ มานั่งอยู่ข้างสนามเพื่อชมการแข่งขันของเธอ มันทำให้เธอมีกำลังใจ และแม่ก็นั่งมองเธอด้วยความภูมิใจ เธอจึงทำได้ดีมากจนกรรมการชื่นชมเธอ แต่ด้วยความที่เป็นนักกีฬาหน้าใหม่ในการแข่งขัน เธอจึงคว้าไปได้เหรียญเงินเท่านั้น แต่มันก็ทำให้กรรมการชื่นชมในตัวเธอ ว่าอนาคตของเธอจะไปไกลกว่านี้ได้แน่นอน หลังจากนั้นแม่ของเครซี่ก็ได้เข้ามาดูแลเครซี่อย่างเต็มตัว และมีทีน่าที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากับแม่ คอยเป็นโค้ชให้กับเครซี่ ทั้งสองคนก็พูดคุยปรึกษา พร้อมกับถกเถียงกันไปมา โดยมีเครซี่เป็นกรรมการอยู่ตรงกลาง และหนังก็ตัดจบลง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหนังเรื่องนี้ ใครที่ชอบการสปอยหนังของช่อง JJ Channel ก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ